วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมคุกกี้รัน รันรันรัน ทุกคนเปิดกล่องก่อน มันเปิดได้พอดีเมื่อกี้ มา เชฟ เสียงดังเกินไปก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเคไปเริ่มดีกว่า คุกกี้ โอเคไป โอ้โห อยู่อันดับที่เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากเลย เก็บหมด เก็บ กระโดด ผ่าน ใช้สมาธิเยอะบางทีก็จะไม่พูดเพราะ ใช้สมาธิเยอะกำลังใช้สมาธิมา มากด้วย เฮ้ย โอเคเก็บ โอเค ปึ๊บ ไปแล้ว โอเค เก็บเยลลี่ครบแล้ว ปึ๊บ เก็บ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตัวนี้เป็นคุกกี้นางฟ้า เป็นตัวที่ได้มาสดๆร้อนหรือเปล่า ความจริงก็ได้มาตั้งนานแหละแต่ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นหน่อยเลย ก็เลยติดอันดับท้ายๆอะไรมั้งเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ้ยตายแม่ง สุดท้ายก็ตาย เก็บนั่นแหละ เอ้ย เก็บเก็บเก็บ เก็บ มัน โอ้โหจะขึ้น3 ล้านอยู่แล้ว แม่ง อันดับที่1เลยเนี่ยโอ้โห จีดได้อันดับที่1ว่ะ เอ้ย รับ รางวัล จะได้อะไรเอ้ย จะได้อะไรวะ ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้เอออันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้เออ อันนี้ก็ได้วะ เจ้าเอ้ย อันดับที่1อยู่ อ๋อฮะ โอเค ไป ต่อ เก็บเยลลี่หมี400ชิ้นสบายสบาย ขึ้น3 ล้านเลยใช่ไหม ไม่ได้เล่นนานอันดับยังนำอยู่เลยเนี่ย สุดยอด กระโดดกระโดด เก็บ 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 เก็บไปแล้ว เก็บเก็บเก็บ เก็บ นั่นแหละสุดยอด เยลลี่หมีได้เยลลี่หมี100ชิ้น100ไปแล้ว จะตายแล้วเหรอนี่ อย่าเพิ่งตาย โอ้ my god
อ๋อ
เอ้ย โอ้อาทำให้พี่ตายเลย แม่งเอ้ย
พี่นี่เล่นได้เป็นล้าน
นี่พี่ก็ขึ้นล้านแล้วเนี่ย
โอ้โห
หัวใจ นี่พลังแห่งความรัก
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยหุบปากไป ด่านนี้มัน ตาย
จบบริบูรณ์
ตายแล้วโอ้
2 ล้านกว่า
2 ล้านกว่าเมื่อกี้ได้2,900,000นู่นโอ้มาตกอยู่อันดับที่5เลย โอ้ยคนแรกมันขึ้น4 ล้านกว่าแล้ว โอ้ โอ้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 
คุกขีด
เอาไปเล่นไปไป ไปไกลพี่เลยนะ ไม่ต้องการอ่ะ ไปไกลไป ไป โอเค โดดเก็บ เอ้ย ชักขี้เกียจเลยละ อ๋อ อยากตายนั่นแหละตายได้แล้วดี โอเคนะครับถ้าเกิดใครอยากเล่นเกมนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่าง description หรือด้านล่างคลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ